อ่าในขั้นการผลิตอาหาร TMR เนี่ยเรามีขั้นตอนการผลิตยังไงบ้างครับ
ครับขั้นตอนการผลิตอาหารขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราก็จะเอารถนะครับรถเครื่อง TMR เนี่ยขึ้นไปชั่งน้ำหนักนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอชั่งน้ำหนักเสร็จเราก็จะมาใส่วัตถุดิบ ซึ่งวัตถุดิบของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือวัตถุดิบแหล่งโปรตีนนะครับก็จะได้ยกตัวอย่างอย่างเช่นพวกกากถั่วเหลืองนะครับถั่วอบส่วนที่สองก็จะเป็นวัตถุดิบที่เป็นแหล่งอาหารหยาบ ก็จะได้แก่พวกหญ้าเนเปียหมัก
ครับผม
นะครับแล้วก็เปลือกข้าวโพดสดนะครับที่มีอยู่ในแต่ละฤดูกาลนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นส่วนของแร่ธาตุนะครับพวกเกลือต่างๆนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราพอใส่ได้ส่วนผสมครบแล้วตามจำนวนที่เรากำหนดไว้ก็จะมีการผสมประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเนี่ยพอเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปขึ้นชั่งนะครับพอชั่งเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาไปเทรอให้สมาชิกมารับครับ ครับสำหรับการ ขนส่งนะครับการบริการของอาหาร TMR ของเรานะครับเราก็จะมีรถขนส่งนะครับทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับคอยบริการสมาชิก ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะผลิตสดใหม่ทุกวันนะครับส่งอาหาร TMR ถึงฟาร์มสมาชิกนะครับตามที่แจ้งนะครับ
ครับวันนี้เราจะพามาดูเกษตรกรนะครับ ที่นำอาหาร TMR มาใช้เลี้ยงโคนมนะครับ เช่นเลี้ยงนมเยอะไหม คุณภาพนมดีขึ้นไหม คุณภาพวัวดีขึ้นไหม แล้วมันจัดการง่ายไหม
จัดการง่าย
หลังจากที่ได้ลองใช้อาหาร TMR แล้วเนี่ยทางฟาร์มเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
เอ่อ จากฟาร์ม จากวัวที่ได้กิน TMR นะครับ ปริมาณน้ำนมเพิ่มขึ้น และการจัดการง่ายขึ้นคือไม่ต้องไปตักหลายอย่างให้มัน มันจะง่ายขึ้นก็สะดวก มันใช้แรงงานน้อย
แล้วปริมาณนมนี่เพิ่มเพิ่มขึ้นเยอะไหมครับต่อตัว
ประมาณเพิ่มขึ้นประมาณสองถึงสามโลต่อตัวครับ
อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้อาหารข้นเลยใช่ไหมครับ
อ่าครับ
ใช้แต่ TMR อย่างเดียวเลย
ครับผมใช่
ก็จัดการง่ายขึ้น แล้วก็เหนื่อยน้อยลงนะครับ
ง่ายขึ้น ครับผม